แม่โอ้วันนี้ขอีมาหาเจอกับแม่นะ
สวัสด วันนี้มาที่วัดสะพานราชพฤกษ์
งวดนี้นะ งวดที่แล้วไม่ได้มา เอาตัวไหนดีเจ้า เอาแบบนี้หรือแบบนี้ดี ครับมันต้องเขย่านะจับขึ้นมาเลยนะ ฝรั่งน้อยรู้เห็นฝรั่งน้อย ฝรั่งน้อยเมื่อกี้ว่าจะจับเซียมซีให้ไม่มาเลย มันไม่มีแล้ว ได้7ได้7ตัวแรกได้7ตัวที่สองเป็นอะไรเอ่ย <coughs> นี่6หรอ6นี่น่าจะเป็น6นี่6เลข6เลข6เอานี้แล้วกันนะ5 765เอามาจัดไป ทำไมมาส่งนี้เนาะไม่มี2เลยนะ สาธุ วันนี้ได้ไข่มาด้วยนะ ก็ได้6ได้765 765ก็76 75 65 17แล้วก็35ตัวรองนะฮะ17 71กับ35ตัวรองอ้าวเฮงเฮงรวยๆ ถูกหวย เฮงเฮงรวยๆโชคดีทุกคนสวัสดี ติดๆอย่าลืมนะ765 17แล้วก็3553ด้วยนะอย่าลืมเพราะงวดที่แล้วมันออก503ระวัง3553ติดๆ